สวัสดีทุกคน อันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลนส์เว้ากับเลนส์นูนอะเลนส์เว้ากับเลนส์นูน มันคืออะไรเอามาดูหน้านี้ เลนส์รู้จักไหมเลนส์ที่หน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นได้อาจจะเป็นได้สามแบบแบบนี้หลักๆที่เขาพบเจอกันได้อ่ะบอกก่อนเลย เลนส์นี้เขาจะเรียกว่าเลนส์นูน เลนส์นูนปุ๊บ อ่ะภาษาอังกฤษนั่นก็คือ convex lens convex C O N V E X convex lens นั่นก็คือเลนส์นูน property คือคุณสมบัติของมัน คุณสมบัติของมันก็คือรวมแสง เลนส์นูนจำไว้เลยเลนส์นูนรวมแสงรออัวมอรวม สอแองอแสง แล้วมันรวมแสงไปที่ไหน รวมแสงไปที่จุดโฟกัส จุดโฟกัส โฟกัสมันจะย่อเป็นตัว F อย่างเงี้ยเกิดภาพจะเกิดได้สองแบบนั่นก็คือ ภาพจริง ภาพจริง จริง หัวกลับนะ ภาพจริงหัวกลับ อยู่หลังเลนส์นูน behind แล้วกัน behind lens ซึ่งขนาดนะ size นะ size อาจจะมีเล็ก S คือเล็กกว่าวัตถุ เท่ากับวัตถุ หรืออาจจะ XL ก็คือใหญ่กว่าวัตถุก็ได้ อีกอันก็คือเกิดภาพ ภาพเสมือน ภาพเสมือน หัวตั้ง หัวตั้ง size เนี่ยมันต้องใหญ่กว่าวัตถุ XL ใหญ่กว่าวัตถุ อ้าว
พี่ครับ แล้วภาพจริงกับภาพเสมือนมันคืออะไรเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะได้รู้แน่นอน เออ ส่วนอันเนี้ยลืมบอกไปว่าอันเนี้ยคืออะไรให้ทาย มันคือเวลาดูดวงเนาะเขาต้องเอากระจกมาส่องมือ เขาเรียกมันก็คืออะไร มันก็คือแว่นขยายนั่นเองนะ แว่นขยายมันเป็นเลนส์นะ ไม่ใช่กระจก เออ แว่นขยายปุ๊บ มีเลนส์นูนก็ต้องมีอีกเลนส์หนึ่ง เลนส์นี่มันชื่อเลนส์เว้า เลนส์เว้า เลนส์เว้าภาษาอังกฤษ ใครรู้บ้าง ใครรู้ตอบมาด้วยว่าคืออะไร อะไรลองตอบ โอเค ได้ยินแล้ว นั่นก็คือ concave lens นั่นเอง concave lens ก็คือเลนส์เว้า คุณสมบัติของเลนส์เว้า คุณสมบัติของเลนส์เว้าก็คือ กระจายแสง กระจายแสง
พี่ครับแล้วกระจายไปไหนอะครับ
กระจายเสมือนตัดจุดโฟกัส อ่ะ เสมือน เสมือน ตัด touch จุด focus ลายมือสวยไหมล่ะ ฟังเอานะ เลนส์เว้านั่นก็คือ concave lens เรามาดูเลนส์นูนก่อนละกัน เลนส์นูนอ่ะ เขาจะวาดแบบนี้ วาดตามนะ ให้เวลา3วิจะนับ3 2 1 3หยุดคลิปเอง3 2 1โอเค คงจะวาดเสร็จแล้วนะ เลนส์นูนนี่ กติกาในการวาดเลนส์นูน เราต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ย แอะรูปนี้มันคืออะไร เห็นไอ้เส้นตรงกลางนี้ไหม เส้นเนี้ย เส้นเนี้ย เส้นเนี้ยเราจะเรียกว่าเส้นแกนมุขสำคัญ แกน มุข แป๊บ อุ ขอไข่ สำคัญ แล้วเราจะวาดวัตถุก่อน วัตถุของเรา เราจะวาดเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะ ใครที่วาดอ่ะ พยายามใช้ไม้บรรทัดให้มันเท่ากันนะ 4 อันเนี้ยต้องเท่ากัน 1 2 เนี่ย 3 เนี่ย 4 เส้นนี้ต้องเท่ากันนะ แนะนำก็คือที่ดีคือ4เซนติเมตร และวัตถุสูง1เซนติเมตร ให้วาดวัตถุสูง1เซนติเมตร วัตถุมันต้องเป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ โอเค อ่ะ อยากวาดตรงไหนล่ะ สมมุติฉันว่าอยากวาดที่หลังจุด 2F เลย อย่างนี้ การวาดลำแสงหลังจากนั้นเราต้องวาดลำแสงใช่ไหม ลำแสงของเลนส์นูนเราจะวาดขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญแบบนี้
ขนาดยังไงล่ะคะพี่
ขนาดนี้ นี่ ชึบ นี่ ขนานแบบนี้เว้ย ขนานมาอยู่ที่ มาถึงจุดเนี่ย อีจุดเนี่ย จุดกึ่งกลางของเลนส์อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม มันเป็นกึ่งกลาง กึ่งกลางใช้เป็น O นะ มาอย่างนี้ปุ๊บ แล้ว property ของเลนส์นูนคืออะไร เลนส์นูนเนี่ย รวมแสงไปยังจุดโฟกัสใช่ไหมล่ะ จุดโฟกัสอยู่ไหน นี่ไง F ไง จุดโฟกัส แล้วก็ลากไปเลย ไปที่จุดโฟกัส โอ้ย ไปที่จุดโฟกัส ชึบ จิ้ม แล้วก็ลากไปเลย ชึบ อย่างนี้ เออ อ้าว เอียงอีก โอ๊ย ตรง straight โอเค ชึบมาอย่างนี้ อ่ะ คิดว่ามันจะเกิดภาพไหม มีอันเดียวอ่ะ ไม่เกิดหรอก ก็ต้องวาด2อัน อีกอันวาดมาที่จุดกึ่งกลางของเลนส์พอดี แบบนี้ ชึบ มาที่จุดกึ่งกลางปุ๊บ เห็นไหม เส้นมันมีการตัด touch me like you do กัน มันตัดตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็จะวาดวัตถุลงมาเลย วาดลงมายังไง วาดลงมาแบบนี้เลย วัตถุของเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหมมันกลับหัวแล้ว เลนส์นูนบอกไปแล้วไงมันเกิดภาพได้สองแบบนั่นก็คือภาพจริงหัวกลับ หัวกลับมันกลับหัวไหมล่ะเนี่ย ลูกศรมันกลับหัวเนี่ย
อ้าวพี่ครับแล้วภาพเสมือนคืออะไรล่ะครับ ภาพจริงภาพเสมือน
อ่ะดู ภาพจริงคือลำแสงตัดกันจริงนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ลำแสงจริงมันจะอย่างนี้ ตัดกันตัดมีรักอยู่ดูตรงนี้กัน แต่ถ้าภาพเสมือนมันจะเป็นเส้นปะอย่างนี้ มันจะตัดกันตรงนี้เห็นปะ มันแตกต่างนะแต่อันนี้อาจจะยัง ไม่เก็ตเท่าไหร่ เรามาลองวาดกันดูอ่ะใช้แบบนี้นะ เส้นที่หนึ่งนะวาดขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญตัดมาที่จุดโฟกัส มาที่เส้นแกนมุกสำคัญแล้วลงมาที่จุดโฟกัสอย่างนี้ อันต่อมาผ่านมาที่จุดกึ่งกลางของเลนส์ โอเคคงจะ get แล้ว เห็นไหมว่า ขนาด I คือ image O คือ object object คือวัตถุ ขนาดวัตถุ size แล้วกันอะย่อนะ size วัตถุ I ก็คือ image image ก็คือภาพไง ก็คือ size ของภาพ S ของภาพ S เป็น size นะ ดูสิเนี่ย ดูก็รู้แล้วว่าขนาดนะทำไม มันเล็กกว่าวัตถุใช่ไหม ขนาดภาพมันเล็กกว่าวัตถุ ก็เขียนไปว่าขนาดภาพมันเล็กกว่าวัตถุแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ เขียนกลับด้านขอโทษ เล็กกว่าวัตถุ เราลองมาวาดดู นี่ อ่ะ หยุดคลิปก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะนับ 3 2 1 เหมือนเดิม วาดตาม 3 2 1 โอเค คงจะเสร็จแล้วนะ เส้นแรกแล้วก็วาดเหมือนเดิม จากหัวลูกศรมาที่เส้นแกนมุกสำคัญ แล้วก็มาที่จุดโฟกัส ปุ๊บ อีกเส้นก็วาดจากนี้ ตัดที่จุดศูนย์กลาง ชึบชึบชึบ ไม่วาดไม่ตรงสักรอบเลยวะ นี่ มันตัดกับอันนี้ ตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็วาดลงมา จะเห็นว่าขนาดมันจะเล็กกว่านะ ถ้าดูในวาดตามในกระดาษจริงๆอ่ะ มันจะเล็กกว่าแล้วก็เขียนไปว่ามันเล็กกว่าเหมือนเดิม โอเค มาที่อันต่อมา ให้เวลาอีก3วิเหมือนเดิม 3 2 1 โอเค หยุดคลิปกันเอาเองละกัน อ่ะ มา อันนี้เราวาดที่จุด 2F จุด 2F คือ 2 เท่ามาจากจุดโฟกัส ดูซิว่าขนาดภาพอ่ะมันจะเป็นยังไง มาที่จุดกึ่งกลางนะครับทุกคน กลางแล้ว มาที่จุดโฟกัสอย่างนี้ ชึบชึบชึบ อ่ะ อีกเส้นก็มาที่จุด กึ่งกลาง อย่างนี้ อึ๊บ อ่ะจริงๆภาพมันไกลกว่านี้นะ และถ้าวาดตามจริงๆก็จะเห็นว่า ขนาดอะลองเอาไม้บรรทัดวัดดูว่าขนาด มันจะเท่ากันนะจ๊ะ เออ อันต่อมา เราวางที่ระหว่าง 2F กับ F มาดู เส้นแรกเหมือนเดิมขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญมาที่จุดกึ่งกลาง ปุ๊บ touch me like you do มาที่จุดโฟกัส มันทีนี้มันจะเริ่มไกลแล้วนะ เออ แต่อันนี้วาดมาน้อยหน่อย I'm sorry เออ ปุ๊บ มาตรงนี้ แล้วก็ มาตัดเหมือนเดิม จะเห็นได้ว่ามันมาตัดตรงนี้ถูกปะ นี่ปะ เห็นไหม ถ้าวัดดูขนาด ของภาพมันจะใหญ่กว่าขนาดของวัตถุนะ มาอันต่อมาวางที่จุด F เนี่ยแหละ ความโห มันจะมาเริ่มที่ตรงนี้แหละ มาโอ้ย จากหัวลูกศรมาที่ขนาดกับเส้นแกน โอ้ยอะไรวะ หัวลูกศรมาขนาดกับเส้นแกนมุกสำคัญแล้วมาที่จุดกึ่งกลาง ลงมาที่จุดโฟกัส มาอย่างนี้ปุ๊บ อีกเส้นก็วาดตัดมาอย่างนี้ ใครที่วาดตามก็จะรู้นะ ชึบ
เฮ้ย พี่ครับ ลำแสงอ่ะ มันขนานกันนี่
มันขนานกันใช่ไหมล่ะ แล้วคิดว่ามันจะตัดไหม เออ ตามหลักคณิตศาสตร์เขาไม่บอก เขาจะบอกว่ามันจะไม่มีทางตัดกัน แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ในทางวิทยาศาสตร์เนาะ ซึ่งมันก็จะ weird หน่อย เออ มัน weird ยังไง ก็คือมัน weird ตรงที่ว่า ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย บอกว่า อีลำแสงสองอันเนี้ยเขียนไว้ก่อนว่าขนานนะ ขนาน โอ้โห ขนาน ขนาน อีลำแสง อันเนี้ยมันจะเกิดภาพใหญ่ที่สุด ใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารเลย ใหญ่มาก ใหญ่สุดด้วย สุดด้วย ที่ระยะ infinity ปัญญาอ่อนไหมล่ะ อ่ะ อุ๊ย ขอโทษ ที่ระยะ infinity ก็คืออนันต์ นะ มันก็จะแปลกๆนิดนึงมาดูที่อันต่อไปนั่นก็คือการที่เราวางที่ก่อนจุดโฟกัสนั่นเอง มา หยุดคลิปเองนะ จึ๊บมาตรงนี้ มาที่จุดกลางแล้วก็ตัดมีอะไรอยู่ดู มาตรงนี้ y แล้วอีกอันก็มาที่จุด อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง เห็นไหมว่ามันแหกออกจากกัน แหกออกจากกันแล้วมันจะเกิดภาพได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมมันจะเกิดภาพได้ยังไงเนี่ย การเกิดภาพของมัน อ่ะ ให้ลองคิดดูก่อนว่ามันจะเกิดภาพได้ยังไง ลองคิดดู อ่ะ การเกิดภาพของมันนะภาพอันเนี้ย มันก็จะเกิด เราจะลองวาดเส้นปะออกมาจากเส้นที่มันเป็น เส้นของลำแสงจริง ลากเป็นเส้นปะออกมาเลย ชึบ เดี๋ยวปะก่อน โอ้ย ลากเป็นเส้นปะออกมา เอออ่ะขออนุญาตไม่วาดเป็นเส้นปะแล้วกันขอวาดแทนว่าอันนี้เป็นเส้นปะ เส้นประ แล้วกันอ่ะชุบมาตรงนี้ อ่ะสมมุติว่าเป็นเส้นปะนะอันนี้ก็มาเป็นเส้นปะอย่างนี้เหมือนกัน โอ้ย เบี้ยวนิดนึง I'm sorry ปึ๊บ ชึบอ่ะ Oh my gosh มาตัดกันอยู่ตรงนี้ โอ้โห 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 ใหญ่ไหมล่ะ อ่ะเกิดภาพใหญ่กว่าวัตถุ ซึ่งอันเนี้ยแต่มันเป็นภาพเสมือนไงที่บอกไปตอนแรกไงว่ามันจะเกิดภาพเสมือน ภาพเสมือนภาพเสมือนหัวตั้งใช่ไหมล่ะไซส์ XL ก็คือใหญ่มากนี่มัน XL ไหมล่ะเนี่ยโอ้โห XL เลยเป็นภาพเสมือน I ใหญ่กว่า O แต่ว่าเป็น ภาพเสมือน ภาพเสมือนอะไรหัวตั้งด้วยเสมือนหัวตั้งใช่ไหม ภาพเสมือนตั้งแล้วกันนะมันหัวตั้งแต่อันนี้มันทำไม อันอื่นมันจะเป็นหัวกลับถูกปะอันนี้คือกลับนะที่มันลูกศรกลับด้านมันคือหัวกลับ มาที่อีกอันหนึ่งเลนส์เว้า เลนส์เว้าเนี่ย มันเป็นยังไงหรอ เลนส์เว้าอ่ะมันคล้ายๆกับเลนส์นูน ตรงที่ว่า เราไปทวน property ของเลนส์เว้าก่อน ละกันเลนส์เว้า เลนส์เว้ากระจายแสง กระจายแล้วมันเสมือนตัดจุดโฟกัสถูกต้องปะ มาที่เลนส์เว้าของเรา วาดวัตถุขึ้นมาหนึ่งวัตถุสมมุติอยากวาดตรงนี้ก็วาดไป สูง1 เซนนะอย่าลืมนะ เราจะวาดลำแสงเนี่ยขนานมากับเส้นแกนมุกสำคัญเหมือนเดิม มาที่จุดกึ่งกลาง
และลำแสงมันจะเบ้ออกไปทางไหนล่ะครับ
ลำแสงมันจะเบ้ออกไปที่มุมของเลนส์เว้าก็คือมุมเนี้ยเนี่ยอันนี้คือมุมของมันใช่ป่ะ มันจะเบ้ออกไป เบ้ออกไปอย่างนี้ ชืบ เน่ ส่วนอีกเส้นล่ะ อีกเส้นน่ะ อีกเส้นบอกว่าอะไร เสมือนใช่ไหมเสมือนตัดจุดโฟกัสใช่ป่ะ จุดโฟกัสอยู่ไหน จุดโฟกัสอยู่นี้ใช่ไหม ถ้าเป็นเลนส์นูนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษ ถ้าปกติมันจะ ถ้าไปเลนส์เว้าเมื่อมาอย่างนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม แต่ไม่ ไอ้นี้มันกวน เอ้ย ปกติเลนส์นูนมันจะมานี้ใช่ป่ะ ไม่ แต่ไอ้นี้มันกวนนะ มันจะมาจุดโฟกัส เห็นไหม แล้วมันจะไม่ตัดกัน ถ้ามันไม่ตัดกันทำยังไงล่ะ เหมือนเดิมเลย วาดเส้นประออกมา เห็นไหมอันนี้ ประออกมานะ สมมติอันนี้เป็นเส้นประเหมือนเดิมนะ ชึบ โอ้ my gosh มันตัดกันแล้ว มันตัดกันตรงนี้ อ่ะ เห็นขนาดของวัตถุหรือยังล่ะ อึ๊บ มันเล็กใช่ไหมล่ะ ก็เขียนไปเลยว่าเล็กกว่า O ไงเล็กกว่า O ต่อมาวางวัตถุที่ F เอ้ย ขอโทษ วางหลัง 2F อ่ะ เดี๋ยวเรา รอแล้วกัน 3 2 1 โอเคพอ เหมือนเดิม ขนาดกับเส้นแกนมุกสำคัญมาที่จุดกึ่งกลาง โอ้โห มาอย่างนี้ปุ๊บ หักเห เอ้ย สะท้อน ไม่ใช่สะท้อนสิวะ ต้องพูดคำว่า มันกระจายแสงออกมาตรงนี้ อีกเส้นมันกวนๆ มันก็เลยไปที่จุดโฟกัส โอ้ย ขออีกรอบหนึ่งแป๊บ ทำไมมันไม่ตรงให้เลยวะ อ่ะ สมมติว่ามันตรงแล้วกัน แล้วมันจะตามมาเหมือนเดิม ชึบชึบชึบ อ่ะ ชึบ ก็จะเห็นว่าขนาดมันก็เล็กเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวใบ้ให้เลยว่า เลนส์เว้าเนี่ย ไม่ว่าทำยังไงอ่ะ ขนาด มันก็จะเล็กกว่าเหมือนเดิมเลย อ่ะ ลองไปวาดดูนะที่เหลือลองไปวาดดูเองนะ อ่ะ ดูนะ อันที่หนึ่งนะ อันที่หนึ่ง อันที่ไม่ใช่ อันนี้เป็นอันที่สอง อันนี้เป็นอันที่สาม อันนี้เป็นอันที่สี่ อันนี้เป็นอันที่ห้า ทำแล้วเป็นยังไงมาบอกกันด้วยว่ามันเล็กกว่าขนาดวัตถุจริงไหมอ่ะ เสียมาพิมพ์ในคอมเมนต์นะ มาอีกอันนึงก็คือสูตรการหาความยาวโฟกัส เพราะว่ามันจะมีแบบว่า อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างโจทย์มาเลย วางวัตถุหน้าเลนส์เว้ามีความยาวโฟกัส 30 เมตร คือแกจะวาดไปเลยเหรอ 30 เมตรอะความยาวโฟกัส 30 เมตร ก็คือเนี่ย สมมติเอาไม้บรรทัดไปในห้องสอบเนี่ย ต้องวาดอีเนี้ยยาว 30 เมตรเลยเหรอ จะมี area พอไหม มันก็คงไม่พอเราเลยต้องใช้สูตรการหาความยาวโฟกัส สูตรของมันคืออะไรล่ะ สูตรของมันก็คือ เขียน 1 ไปก่อนเลย ใครจำไม่ได้ 1 1 1 อันข้างล่างเขียนโฟกัส S S dash โดย F ก็คืออะไร F คือจุดโฟกัสไง จุดโฟกัส จุดโฟกัสเราอยู่ตรงไหน จุดโฟกัสโอ้ขอโทษ จุดโฟกัสเราอยู่ตรงนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่คือจุดโฟกัส S คืออะไร S คือระยะวัตถุ ระยะวัตถุ ส่วน S dash คือระยะภาพ ระยะวัตถุมันคือตรงไหน ระยะวัตถุ อ่ะ เห็นไหม วัตถุมันตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ปะระยะวัตถุคือตรงนี้ไง มาที่ตรงนี้ และระยะภาพล่ะ สมมุติมันอยู่นี้ใช่ปะแล้วภาพมันเกิดอยู่ตรงเนี้ย มันเกิดอยู่ตรงเนี้ย ระยะภาพของมันก็คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ไง เออ เก็ตเนาะ ระยะวัตถุ วัตถุอยู่นี่ มาที่จุดอย่างนี้ ระยะวัตถุคือลากจากวัตถุมาที่จุดกึ่งกลางของเลนส์ระยะภาพสมมติภาพมันอยู่ตรงนี้ ก็คือจะลากจากภาพมาอยู่จุดกึ่งกลางของเลนส์มันก็จะเป็นระยะภาพ ทีนี้จุดโฟกัสอะมันสามารถเป็นติดลบได้ ซึ่งถ้ามันเป็นบวกเนี่ย คือปกติเนี่ย มันจะเป็นเลนส์นูน เลนส์ขออนุญาตเขียนเลนส์นูนนะ นูน แต่ถ้ามันติดลบมันจะเป็นเลนส์เว้า ส่วนอีระยะภาพเนี่ย มันก็สามารถติดเป็นบวกหรือเป็นลบได้เหมือนกัน ถ้ามันเป็นบวกมันจะเป็นภาพจริง จริง จริง ถ้ามันเป็นลบคือมันคือภาพเสมือน เสมือนนะ เสมือน โอ้ย เสมือน อ่ะ ภาพจริง ภาพเสมือน ทีนี้ลองมาดู วางวัตถุหน้าเลนส์เว้า มีความยาวโฟกัส 30 เซนติเมตร อ่ะ สูตรคืออะไรนะ ไหนลองอ่านทวนให้ฟังหน่อยสิ สูตรคือ 1 ส่วนโฟกัส เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash วางวัตถุหน้าเลนส์เว้า เลนส์เว้า เลนส์เว้า เลนส์เว้าจ๋า เลนส์เว้า ถ้ามันเป็นเลนส์เว้า เลนส์เว้าเป็นอะไร เลนส์เว้าเนี่ย เลนส์เว้าติดอะไร เลนส์เว้าติดลบ มันก็ต้องเป็นลบใช่ไหมโฟกัสเนี่ยมันต้องติดลบ คือโฟกัสอ่ะมันจะติดลบเลย อ่ะ ติดลบอ่ะให้ลองคิดดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะให้ลองคิด3วิเหมือนเดิม3 2 1โอเคนะ โอเคอ่ะแทนเราสามารถแทนไปเลย โฟกัสเลนส์เว้ามันจะติดลบติดลบยังไงอันนี้เป็น example ก่อน1ส่วนมันคือเลนส์เว้าใช่ไหมมันคือ30ปกติมันเป็น30ใช่ไหมแต่ว่าเลนส์เว้ามันต้องติดลบก็ใส่ ลบไปข้างหน้าอย่างนี้มันจะเท่ากับอะไร1ส่วน s บวกกับ1ส่วน s dash s คือ อะไร s คือระยะวัตถุใช่ไหมวัตถุ เนี่ยห่างจากขั้วกระจกเนี่ย20เซนติเมตรแปลว่าระยะวัตถุคือ20เซนติเมตรแต่ว่าเราไม่รู้ระยะภาพใช่ไหม อ่ะ ตำแหน่งของภาพเราไม่รู้ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะเราก็สามารถย้ายข้างของ1ส่วน20มาอีกฝั่งได้ มันก็จะกลายเป็น1ส่วน s อันนี้ขอกลับเลยนะเท่ากับอะไร1ส่วนลบ30ลบ1ส่วน ไม่ใช่ขอโทษถ้าเราสามารถคูณลบเข้าไปได้เลยเป็น1ส่วน s dash จะเท่ากับ เอ้ยอ๋อขอโทษดูผิด มันจะเป็น1ส่วน s dash แล้วก็จะมี1ส่วน1ส่วน1ส่วนอะไรลองคิดสิ ลบ1ส่วน ลบ20ลบ1ส่วนลบ30ใช่ไหม1ส่วน s dash ก็จะกลายเป็น มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ60ใช่ไหมล่ะ เอาแยกลบออกมาเลยนะมันจะเป็น2บวก3 1ส่วน s dash ก็จะกลายเป็น ลบ5ส่วน60 s dash ก็จะกลายเป็นลบ12ตำแหน่งของมันก็จะคืออยู่หลังใช่ไหมล่ะ ลบ ติดลบติดลบคือภาพเสมือนใช่ไหมมันก็จะเป็นภาพเสมือน หัวตั้ง ภาพเสมือนอยู่ ภาพเสมือนหัวตั้งอยู่หน้าเลนห่างเลน12เซนติเมตรมาอีกอันหนึ่งวางวัตถุหน้าเลนนูนโดยมีความยาวโฟกัส20เซนติเมตรวางวัตถุห่างขั้วกระจก15เซนติเมตรเราต้องหาชนิดและหาตำแหน่งของภาพมาดูว่าอันนี้ทำยังไง ให้คิดก่อน 3 2 1 โอเค มาสูตรเลยก็คือ 1 ส่วน f เนาะ จะเท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash แทนไปเลย อันนี้มันเป็นเลนส์นูนใช่ไหมล่ะ เลนส์นูนก็เป็นบวกปกติเลย เป็นบวกปกติ ความยาวโฟกัส 20 เซนติเมตรก็คือ 1 ส่วน 20 จะเท่ากับระยะห่างขั้วกระจกวัตถุห่างขั้วกระจกอันนี้ก็คือ s ก็คือระยะวัตถุจะเป็น 1 ส่วน 15 บวกเศษ 1 ส่วน s dash เราจะรู้ว่าเป็น 1 ส่วน 20 ใช่ไหมลบ 1 ส่วน 15 เท่ากับ 1 ส่วน s dash ลองคิดเลขในใจของเราคือ 60 3 24 ก็เป็นลบเศษ 1 ส่วน 60 เท่ากับ 1 ส่วน s dash แปลว่ากลับเศษเป็นส่วน s dash ก็คือลบ 60 แต่ว่ามันติดลบใช่ไหมล่ะ มันก็คืออะไร ภาพเสมือน มันจะเป็นภาพเสมือนห่างกระจกเว้า 60เอ้ยขอโทษ ภาพเสมือนห่างเลนส์นูน 60 เซนติเมตร โอเค thank you ทุกคนที่เข้ามาดูมาก ขอบคุณมาก บ๊ายบาย